ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ <coughs> ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Minecraft นะ จะมาเล่น Minecraft กัน เอาออกไปกัน <laughs> สร้างใหม่เลย Innocent World แล้วกันเนาะ Innocent World โอเค อยากให้มีอะไรก็อยากให้มีหิมะ เอาหิมะมาละกัน <coughs> มาเรามาสร้างโลกกัน โอ้ยหิมะบานเลย เกิดตรงไหนเนี่ย บนต้นไม้ อุ้ย เจ็บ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  อย่างแรกเลย หลักของเกม Minecraft นะ ต้องไปตัดต้นไม้ก่อน เราก็จะมาตัดต้นไม้กัน <coughs> Active ก็จะขึ้นมา คุณได้มาแล้วหนึ่งอะไรอันนี้ คุณค้นพบไม้อะไรเงี้ย เราก็จะขูดไม้นะ เอาไปสร้างบ้าน <coughs> ใช้เวลาสักครู่ อยู่สูงเหลือเกิน อุ้ย ไม่เป็นไร ต่อขึ้นไป ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรมาก ก็ต้องดูก่อน พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินไม่เป็นไร เอาสร้างบ้านตรงไหนดีวะ มันเป็นหิมะจริงๆอะ ดูดิ มันเป็นหิมะหมดเลยอะ ไม่เป็นไร อุ้ย ตัวเป็นหิน เออใช่ อวตารเรามันจะเป็นหินนะ ทำกล่องคราฟก่อนดีกว่า ได้กล่องคราฟมาแล้ว อุ้ย เอาไม้กันกัน เอาตรงไหนดีอะ เอาตรงนี้แล้วกัน สร้างโครงร่างบ้านกัน ตอนแรกก็อย่าเพิ่งใหญ่มากก็ได้ เอาแค่แบบพออยู่ได้ไปก่อน ในคืนนี้อะอะไรอย่างเงี้ย วางกล่องคาไว้ด้วย กล่องคาประจำบ้าน แล้วก็มาขูดไม้กันต่อ เพราะว่าไม้ที่จะสร้างมันไม่พอ ขุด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  อ้าว มันไม่ลงมาให้ นี่ไงลงมาละ เอาไม้ มา ทำเป็นที่ขุดดีกว่า เอาแล้วก็ค่อยเอาหิน มาทำเป็นอุปกรณ์คราฟอย่างนี้นะ อุปกรณ์เนี่ยจะได้ wooden pickaxe มันเอาไว้สำหรับขุดหิน คือถ้าสมมติเราใช้มือทุบอะ กว่ามันจะแตกอะมันยากแล้วเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวพอมันแตกใช่ไหม พอมันแตกแล้วก็จะไม่ได้เลยเลย แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไอเนี่ย wooden pickaxe อะ หรือที่ขุดอะ แล้วก็จะได้หินมา แล้วก็จะมาขุดหินกัน เพื่อได้เอาไปทำอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จะมีหลายระดับนะ มีทั้งแบบเป็นไม้ เป็นหิน เป็นเหล็ก เป็นทอง เป็นเพชร อย่างเงี้ย เสียงดนตรี เสียงดนตรี Minecraft เพราะมากเลย ฟังทีไรก็ทำให้ จำกลิ่นอายของ Minecraft ได้ แต่เบาๆหน่อยก็ดีเหมือนกันเนาะ เอาแบบ อ่อนๆพอ พอละ แค่นี้ก็เกินพอละ ต้นไผ่ ต้องใส่น้ำตรงนี้มันเป็นแข็งมั้ง อุ้ย นี่คือเป็นต้นไม้ค่ะ สมมติเราปลูกใหม่อย่างเงี้ย แต่พอต้นไม้มันก็จะขึ้นใหม่ ถ้าเราตัดแล้วเราไม่ปลูกเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้นมาให้เราตัดอีก แล้วก็ปักไว้ ปักไว้ก่อน ไปครับที่ตัดไม้กันเถอะ อันนี้เราลองใช้หินดูนะ มันจะนั่นกว่า เอามาหลายอันเลยแล้วกัน ทำดาบด้วย ทำดาบ ทำดาบ แล้วก็ทำที่ขุดแบบหิน ทำที่ขุดดิน ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง น่าจะครบแล้วแหละ เราจะลองทดสอบดูนะกับแบบ อย่างเงี้ย ขุด มันก็ได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเป็นที่ขุดหินอะมันจะไวกว่า แล้วก็ขุดไป ใช้ไม้ให้มันหมดก่อนดีกว่าเนาะ เปลืองของ ต้องมานั่งทำใหม่ ไอหินที่เป็นแบบเนี้ย มันคือหินกรวด หินกาเวลมั้ง หรือหินเกรฟเนี่ยแหละ กาเวล มันจะเป็นหินกรวด มันจะได้อยู่สองอย่างคือได้แบบเป็น ฟลินต์ เอาไว้ทำแบบพวกลูกธนูทำเป็นไฟแช็กได้ กับเป็นหินกรวดนี่แหละ อุ้ยน่ากลัว ตาย <coughs> ก็ มันมืดมากเลยอะผมว่านะ เอ้ย เจอแร่เจอโค เราก็จะขุดโคไป ถ้าเกิดเอาโคมารวมกับไม้แล้วก็จะได้ ทอชซึ่งเป็นไฟนะ เรามาปักไฟกันดีกว่า โอ้ย สว่างขึ้นเยอะ ปัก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 ไป เดี๋ยวมอนมันเกิด เดี๋ยวจะยุ่ง ถ้าทาง เหมือนนี่น่าจะลึกอยู่นะ เฮ้ย ไอรอน นี่ไง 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 เหล็ก เหล็กที่เราบอก ใช้ที่ขุดไม้ขุดไม่ได้นะ ต้องใช้ที่ขุดหินขึ้นไปเท่านั้นถึงจะขุดไอรอนได้ โชคดีจังเลย มาถึงก็เจอไอรอนเลย ปักปักปักไป <coughs> อุ้ย ลึก เดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกัน อุ้ย เสียงซอมบี้ด้วย มีซอมบี้ด้วย แต่ไม่รู้อยู่ไหนอะ ยังไม่พร้อมที่จะสู้กับมันด้วย <laughs> เราจะขึ้นไปข้างบน กลับไปในบ้านของเรา ปักไฟกัน เดี๋ยวมอนเกิด <coughs> พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ตัดไม้กันก่อนดีกว่าเนาะ บ้านยังไม่ไปถึงไหนเลยอะ เห็นไหม เห็นได้ชัดเลยว่า มันจะดีกว่าใช้มือตี มันรวดเร็ว เราก็จะมาตัดไม้ โอ้ยไม่พอไม่พอ ต้องต่อบล็อกขึ้นไป ต้นไม้สูงชะมัดเลยให้ อ้าว ขุดแล้วไม้ไม่ยอมลงมา เป็นงั้นไป พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ต้องปักไฟรอบๆบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าการไอ้พวก ซอมบี้อะไรเงี้ย สเกเลตัน พวกแมงมุมจะมาเกิดแถวๆนี้ แล้วเดี๋ยวมาทำอันตรายกับเราได้ เนี่ยปักไปในบ้านด้วย โอ้ย ต้องใช้อย่างประหยัด อันหนึ่งแล้วพอละ แล้วก็จะมาคราฟ เอาออกมาก่อน สร้างบ้าน เอาแบบหลังเล็กๆก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นยังเป็นคืนแรกอยู่ ยังไม่จำเป็นที่จะแบบว่า ต้องไปสร้างซะโอ้ใหญ่โตมโหฬาร เอาแค่แบบพออยู่ได้ไปก่อน ก็พอแล้ว อาจจะขุดไปอีกลงไปอีกสักบล็อกหนึ่ง เธอเอาที่ขุดดินแค่กดคลิกคลิกอ่ะมันก็จะได้ snow มานะเป็นลูกบอลหิมะ เอาไว้ปาเล่นได้ถ้าเกิดว่าเล่นแบบ multiplayer เล่นกับเพื่อนๆคนอื่นๆโอ้ยมืดเลย อืกล่องข้าววางตรงนี้แล้วกัน ไฟอยู่ไหนอ่า ได้ละ ไฟเหลือ4อันเอง ปักไปก่อน เอาขอบเป็นหินแล้วกันเนาะ ถึงแม้แบบบ้านเรายังหลังเล็กแต่ก็ยังพอตกแต่งได้อีกสักนิดนึง เพื่อความสวยงามนิดหน่อย ส่วนเรื่องจะขยายแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะ อ่า ดูดีขึ้น นิดนึง ก็กลางคืนมันก็อันตรายอยู่อ่ะ อืม นั่นๆๆเห็นไหมเห็นไหมอย่างที่มันกระโดดกระโดดอยู่นั่นอ่ะ คือแมงมุมนะ spider ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเออมันเป็นซอมบี้ ลองไปบุกกับซอมบี้กันล่อมันมา ลองอีฟันมัน พอฟันมันเราก็จะได้พวก EXP อ่ะแล้วก็ได้เนื้อซอมบี้ อ่ะอันนี้ได้แต่ EXP แถบด้านล่างที่เป็นแถบอาหารคือแถบความหิวนะครับ ถ้าเกิดว่า แถบความหิวมันลดหรือว่าต่ำลงอ่ะ ตัวเราก็จะแบบ ยังไงอะเลือดลดเรื่อยๆ เหมือนคนไม่มีแรงวิ่งก็วิ่งไม่ได้ อย่างเงี้ย เราสามารถวิ่งได้ ยังวิ่งได้อยู่ แต่ว่าแถบความหิวลดลงไปเรื่อยๆอะ เราก็จะแบบจะเริ่มวิ่งไม่ค่อยได้ แล้วก็ตายลง <laughs> ไปเกิดใหม่ เรามาทำกล่องเก็บของกันดีกว่า กล่องเก็บของก็คือเอาไม้มาวาง เป็นวางให้เต็มอะแต่ว่าเว้นไว้ตรงช่องตรงกลางอะ ก็ได้มากล่องนึง แล้วก็ตั้งไว้ เอาไว้เก็บของที่แบบพวก ของไม่จำเป็น หรือของที่แบบ เรายังไม่ใช้เราจะเก็บไว้ใช้ในคราวหน้าในภายภาคหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถมาไว้ในกล่องนี้ได้ก่อน เพื่อทำให้ ของในตัวของเราไม่เต็ม อันนี้เราก็จะมา คราฟ เพิ่มดีกว่า อ้าวว่าหิน เออว่าหินเราหมดไปแล้วดีกว่าตายแล้ว หินเราหมดไปแล้ว เอาไงดี เอาที่ขุดมา เราต้องไปขุดเพิ่ม ไปขุดหินเพิ่มกัน เพราะส่วนใหญ่ใช้พวก อุปกรณ์หินน่ะ มันจะ เราว่ามันดีกว่า อย่าเพิ่งไปใช้อุปกรณ์ไม้ แต่ในอันนี้คราฟมาแล้วก็ ใช้หมดไปก่อนละกัน ก็ เอาไว้พบกันในตอนหน้าละกันนะครับ อุ้ย สำหรับวันนี้ผมขอฆ่าสเกเลตันนี่ให้ได้กัน ฆ่ามันให้ตายไปเลย ตัวนู้นตัวดำๆนั้นชื่อ Enderman นะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันดีกว่า ถ้ายังไม่อยากตาย เอามาอยู่ในบ้านก่อน โอเคครับ นั่นก็ โปเต้ก็ลาเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันต่อใน คลิปต่อไปละกัน ภาคหน้า ภาคนี้สร้างบ้านก่อน <laughs> ก็ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม